สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานเลยหนึ่งวัน
พูดไปเรื่อย ยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วู้ฮู้
ฝากไมค์มอนิเตอร์ด้วยนะครับ ปีนี้ฝนบ่ดีนะกันแล้งนะกันแล้งแห้งแห้งข้าวจะน้องข้าวจะน้องข้าวจะน้อยซอยบ่
ซอยอยู่
น้องจ๋านะน้องชนกันน้ำ
หน้าชงน้อยจีแม่ให้มาปั่นกันนะจนบ้าได้ยังไง ยังบอกให้ได้ว่าได้
ยังไง
รอแต่อายมาใช้มาดังดังดัง นั่งลงอย่าไปบันบัน
สุดยอด
แสบชักขัดบักหอยมันตำตรีนหอดฤดูสีชักกินเอากระปากลงดินบ่ได้
จ้ะ สิให้อายเฮ็ดจังได้ หรืออายต้องไปปล่อยน้ำใส่หน้าน้อง สิให้เอาน้ำสำใด ออกมาไวๆอายพร้อมสิปล่อยน้ำไอสิรีบไปอาปล่อยน้ำบนน้ำน้าน้องแง่งบ่สิได้มีน้ำจะได้นาดับชำนาตามฤดู หยุดยาอยู่ไหน
ช่วยกันอายอายจ้ะแกอยากเข้ามาไปนับเส้นนะให้
น้อง น้องจ๋าปาดข้างแชนาน้องคือใหญ่ข้างแช
หน้าช่องน้อยๆยังขาดคนดูแล
สันสีอาสาเป็นคนคอยแชร์แทน
ไว้น้ำใส่แน่ไปน้ำใส่นักให้
ไปน้ำใส่แน่ไปน้ำใส่หน้าน้องแน่
อาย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 จ้ะแกอยากเข้ามาไปน้ำใส่หน้าให้
น้อง น้องจ๋าปาดข้างแชนาน้องคือใหญ่ข้างแช
หน้าช่องน้อยๆยังขาดคนดูแล
สันสีอาสาเป็นคนคอยแชร์แทน
ไว้น้ำใส่หน้าไว้น้ำใส่หน้าเห็น
ไปน้ำใส่แน่ไปน้ำใส่หน้าน้องแน
ไว้น้ำใส่หน้า
่ ไปน้ำใส่หน้าน้องแน่ เสริมเดิม
ฟอดผู้สาวฟอด เอวอยู่ไหนเอวอยู่ไหน ขอบคุณค่ะ
ยังไง
อายอายจ้ะแกอยากเข้ามาไปนับใส่เนื้อให้
น้องน้องจ๋าปัดทางแชนาน้องคือใหญ่ข้างแชละจ๊ะ
หน้าช่องน้อยๆยังขาดคนดูแล
สันสีอันสาเป็นคนคอยแชร์ให้แทน
ไว้น้ำใส่หน้าไว้น้ำใส่หน้าให้
ไปน้ำใส่แน่ไปน้ำใส่หน้าน้องแน่วู้
อาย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 จ้ะแกอยากเข้ามาไปน้ำใส่หน้าให้
น้อง น้องจ๋าปัดทางแชนาน้องคือใหญ่ข้างแช
ช่วงนี้หน่อยยังขาดคนดูแล
สันสีอันสาวเป็นคนคอยแชร์แคร์
ปล่อยน้ำใส่น้ำปล่อยน้ำใส่ให้
ใส่น้ำใส่แน่ใส่น้ำใส่น้ำน้องแน่
ปล่อยน้ำใส่น้ำวู้
ใส่น้ำใส่น้ำน้องแน่
เอ๊ะเอ๊ะมา เสียงปรบมือค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห
น่ารักมากเลยนะครับชาวอยุธยาทุกท่าน คนอีสานเสียงอยู่ไหนครับเนี่ย คนอยุธยามีหรือเปล่าจ้า สุดยอดไม่แพ้กันจะเป็นคนภาคไหนก็น่ารัก ผมไม่คิดเลยว่านางเอกเขาอยู่บนเวทีเพียงคนเดียวน้ำจะเยอะขนาดนี้ เหงื่อ มันร้อนมันร้อน
ปกติก็น้ำเยอะอยู่แล้วค่ะ
อะไรนะ
คนยโสเขาเป็นคนที่น้ำเยอะ
อ๋อทำไมถึงน้ำเยอะยโสเมืองน้ำเหรอ
ไม่ยโสเขาทำไร่ทำนาไงฝนตกตลอดใช่
อ๋อ เป็นที่มาปล่อยน้ำใส่นาน้อง
ใช่
ใช่
แล้วชัยนาทน้ำเยอะไหมคะ
ไม่พูดดีกว่าครับถ้าเขื่อนแตกนี่ก็วุ่นวายทีเดียวเชียว ครับผมอยุธยานี่สายไหมนะอย่าไปเล่นกับคนอยุธยานะครับผม ครับสายไหมหวาน
ขอบคุณค่ะ
พันแล้วไม่หยุดนะผมนี่คือสายอยุธยา
เอา สายไหมหวาน
ครับ
อยุธยาสายไหมหวาน
ใช่ครับ
ยโสธรแตงโมหวานนะ
โอ้โห
<laughs> อยากกินไหม
อะไรหวานไม่รู้ครับแต่ผมหวานขนาดที่ดราม่าเกิดขึ้นได้ ขอบพระคุณคุณแม่ขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยลอตเตอรี่เงินล้านครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณกำลังใจขอบคุณมาลัยน้ำใจนะคะจาก
ครับ
บ้าน SP ด้วยนะคะขอบคุณช่อดอกไม้กำลังใจด้วยนะคะ
ขอบคุณบ้าน SP ครับ ครับผม ขอบคุณพี่น้องทางกลุ่มปิดด้วยนะครับเมื่อวานห่างกับนางเอก1วันนะครับวันนี้ได้มาร่วมกับนางเอกครับความคิดถึงก็ สุดท้ายแล้วเราต้องร่วมงานกันห่างแค่1วันทุกคนครับวันนี้ถ้าไม่เหนื่อยสัญญานะครับว่ามาร่วมเต้นหน้าเวทีกับผม
ถามจริง
ฮะ
ห่างหนึ่งวันคิดถึงบ้างไหม
คิดถึงครับ
ฮะ
คิดถึงครับผม
คิดถึงใครครับ
คิดถึงพี่แพรวครับ
<laughs>